ข่าว พระนิสิต มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมาศึกษาดูงานที่บวรราชธานีอโศก วันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2568 พระนิสิต มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมาศึกษาดูงานที่บวรราชธานีอโศก โครงการกิจกรรมเสริมหลักสูตร มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยเขตอุบลราชธานี ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ศึกษาดูงานโครงการบวร ชุมชนราชธานีอโศก การบูรณาการศาสนาและปรัชญาเพื่อพัฒนาตนและพึ่งตน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านดินดอน และคณะชาวบ้านลาดร่วมกันต้อนรับ จากนั้นพบท่านสมณะเดินดินให้โอวาทที่ชั้น 3 เฮือนศูนย์ครับ ช่วง 11 โมง ถวายเพลภัตตาหาร อาหารมังสวิรัติ ข้าวหอมมะลิ ข้าวญี่ปุ่น เมนูแกงไข่ผำ ส้มตำ แกงเลียง และอื่นๆ จากฝีมือแม่ครัวบ้านลาด จากนั้นเยี่ยมชมชุมชน เช่นน้ำตกผาแหงน เฮือนสุดชีวิต บ่อผำ ทั้งบ่อดินและบ่อซีเมนต์ กับโรงตากผำ การขยายพันธุ์เผือกไว้บนแพ ชมสวนผักกสิกรรมไร้สารพิษ ซึ่งคณะพระนิสิตที่มาให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับ
ก็ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็ไปดูตามฐานต่างๆ ก็หลายฐานเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นโรงเพาะผำใช่ไหมครับสวนกล้วยสวนผลไม้สวนอะไรทุกอย่างนะได้เห็นหมดครับเห็นแล้วก็ได้รู้ว่าวิธีการที่เขาทำเริ่มต้นยังไง ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบกระบวนการนะพืชแต่ละอย่างก็จะมีวิธีดูแลไม่เหมือนกัน มันมีหลากหลายพืชในแปลงเดียวกัน แต่ว่าก็ดูแลได้ดีทุกอย่างครับถือว่าเป็นชุมชนต้นแบบของไม่ใช่ของประเทศไทยนะเป็นของโลกเลยครับ
เมื่อจบภารกิจมีการสรุปงาน และถามตอบปัญหาโดย ท่านสมณะฟ้าไทย และท่านสมณะแสนดินครับ
คือผมสงสัยว่าปฏิบัติธรรมนี้มีครบขั้นตอนไหมเรื่องของศีลสมาธิปัญญาคือรูปแบบจริงๆครับเดินจงกรมนั่งสมาธินั่งหลับตาภาวนาเนี่ยมีด้วยไหมครับขอบพระคุณครับผม
ปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเราปฏิบัติตามของพระเจ้าจรณะ15วิชา8จรณะ15เนี่ยท่านจะเริ่มต้นด้วยศีลเป็นเบื้องต้น ใช่ไหม ศีลแล้วก็ต่อด้วยปัญญากธรรม3คือสำรวมอินทรีย์ คือถ้าไม่สำรวมอินทรีย์ไม่ระมัดระวังตัวเองก็ไม่ได้ปฏิบัติศีล ไม่ใช่เดินจงกรมหรือว่านั่งสมาธิแต่ท่านบอกสำรวมอินทรีย์คือระวังในศีล แล้วก็โภชเนมัตตนุจาคือการกินการอยู่ให้ลดการกินการอยู่นะ ลดกิเลสในการกินการอยู่ชาคิยานุโยคะคือตื่นเป็นผู้ตื่น ตื่นจากความหลับไหลตื่นจากความหลงไหลในโลกีอปนกธรรม3นี่คือปฏิบัติไม่ผิด ถ้าไม่ปฏิบัติ3ข้อนี่ถือว่าปฏิบัติผิด ทันที นี่ที่ตามหลักที่พระเจ้าสอน
คณะพระคุณเจ้าและพระนิสิตที่ได้มาในวันนี้ ต่างมีความประทับใจที่ได้มาเยือนบวรราชธานีอโศก บอกว่าที่นี่เป็นสังคมที่อบอุ่นมาก ชาวบ้านลาดก็กราบนิมนต์ว่า หากมีโอกาส ก็กราบนิมนต์มาเยือนบ้านลาดอีกครั้งครับ